คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงรูปแบบการใช้ชีวิตที่ต่อไปสำนักงานขนาดใหญ่ต่างๆก็จะเริ่มให้คนไปทำงานที่บ้านกันมากขึ้นจะหมายถึงวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปอย่างไรและหน้าตาของเมืองใหญ่จะเปลี่ยนไปอย่างไรคิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะเรื่องของ สำนักงานให้คนไปทำงานที่บ้านเนี่ยคงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ครับในเมืองไทยก็เริ่มเห็นเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับและวันนี้จะขอเล่าให้ฟังนะครับว่าธุรกิจไทยทำไมถึงอยากให้พนักงานทำงานที่บ้านกันครับ
ค่ะหนึ่งในเหตุการณ์ที่น่าจะเห็นได้ชัดก็คือการประกาศว่าจะไปชุมนุมที่หน้าสำนักงานใหญ่ของ SCB แล้ววันนั้นพนักงานก็ไม่ได้ไปทำงานกันเยอะนะคะกระทบ SCB ไหมคะ
ครับวันนั้นนะครับไทยพาณิชย์นะครับหรือว่า SCB ก็ปิดสาขารัชโยธินก็คือสำนักงานใหญ่นะครับเพราะว่าม็อบมาชุมนุมแต่ว่าวันนั้นถามว่าทำงานกันอยู่ไหมทำงานกันครับทำงานกันอยู่ที่บ้านครับ
ก็แสดงว่าไม่ได้กระทบกับรูปแบบการทำงานมากจนเกินไปสิคะ
ไทยพาณิชย์วันนั้นไม่สะดุดนะครับเพราะว่าได้พยายามเปลี่ยนให้พนักงานทำงานที่บ้านมาพักหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานที่บ้านของไทยพาณิชย์ส่วนหนึ่งก็คือการทำให้การทำงานต่อเนื่องได้ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดๆนะครับซึ่งมีมาก่อนเกิดเหตุการณ์ม็อบครับเป็นส่วนหนึ่งของการปรับองค์กร ถ้าจำกันได้เราคงได้ยินว่าไทยพาณิชย์จะปรับองค์กรครั้งใหญ่ตั้งแต่2ปีก่อนแล้วใช่ไหมครับและปัจจุบันนะครับต่อให้ไม่มีม็อบนะครับไม่มีโควิดระบาดอยู่ก็มีพนักงานประมาณครึ่งหนึ่งครับที่ทำงานจากที่บ้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไทยพาณิชย์ถือว่าการทำงานที่บ้านนั้นเป็นการเร่งรัดพัฒนาการรับเทคโนโลยีในรูปแบบใหม่ตั้งแต่ปรับโครงสร้างมาหัวใจสำคัญตัวหนึ่งคือการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆโดยเฉพาะพวก IT การทำงานที่บ้านถือเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ถือโอกาสในการปรับรูปแบบสำนักงานครับแทนที่สำนักงานจะเป็นรูปแบบที่แต่ละคนมีที่ใครที่มันก็จะได้ใช้โอกาสในการปรับพื้นที่เอาพื้นที่ที่เหลือนะครับมาให้คนนั่งทำงานร่วมกันในรูปแบบใหม่แล้วก็สร้างวัฒนธรรมแบบใหม่ขึ้นมาซึ่งเชื่อกันว่าจะทำให้คนเกิดความคิดสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้นคนเกรงอกเกรงใจเจ้านายน้อยลงจะได้กล้าพูดนะครับแสดงความคิดเห็นกันมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นนี่คือ แผนการในการใช้การทำงานที่บ้านในการปรับโครงสร้างองค์กรและก็วัฒนธรรมในการทำงานเลยครับ
นอกจาก SCB แล้วบริษัทอื่นๆปรับกันอย่างไรคะอาจารย์
เราอาจจะคิดว่าธนาคารนะครับอย่างไทยพาณิชย์นะครับเพราะเป็นธนาคารจึงทำงานที่บ้านกันได้บางส่วนแต่จริงๆแล้วก็มีบริษัทที่อยู่ในธุรกิจนะครับอุตสาหกรรมการผลิตอย่างเช่นโตโยต้าครับโตโยต้านั้นใช้การทำงานจากบ้านในการบริหารต้นทุนและก็เกื้อหนุนให้เกิดประสิทธิภาพขององค์กรครับเมื่อเร็วๆนี้ครับโตโยต้าก็ปิดสำนักงานกลางกรุงเทพครับย้ายทุกคนนะครับที่ทำงานสำนักงานไปอยู่ที่สำนักงานใหญ่ที่สำโรงซึ่งตอนนี้ก็มีรถไฟฟ้าไปถึงแล้วนะครับแล้วก็ตั้งเป้าว่าต่อไปให้คนทำงานที่บ้าน 50% ด้วยวิธีการแบบนี้นะครับโตโยต้าก็สามารถทำงานยืดหยุ่นได้มากขึ้น ต้นทุนก็ลดลงครับ ที่สำคัญเลยก็คือ ลดค่าเช่าสำนักงานกลางกรุง ซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่ค่าเช่าราคาแพงครับ พอย้ายไปอยู่สำโรงนะครับ ค่าเช่าก็ถูกลง แล้วเนื่องจากคนจำนวนมาก ไม่ต้องไปทำงานที่สำนักงานพร้อมกัน เพราะฉะนั้นพื้นที่ไม่ต้องไปเช่าเพิ่ม คนก็สามารถอยู่กันได้พอที่สำโรงครับ นอกจากนี้เนื่องจากสำนักงานหายไปหลายจุดนะครับ ก็เลยทำให้ค่าใช้จ่ายในการรับส่งพนักงานก็ลดลงไปด้วยครับ เรียกได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลยครับ เช่นเดียวกับต่างประเทศนะครับ กลุ่มที่ปรับตัวไปไกลที่สุดกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเทคโนโลยีครับ ถ้ามาดูบริษัทเทคโนโลยีอย่าง DTAC นะครับ ซึ่ง เราทราบกันว่ามีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ตึกจามจุรีสแควร์นะครับ DTAC ก็ปรับนโยบายให้คนทำงานที่บ้าน ใช้โอกาสนี้บริหารออฟฟิศเพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้เกิดขึ้นมาครับ โดยที่ DTAC นั้นเริ่มให้คนทำงานที่บ้านอย่างเต็มที่ตั้งแต่ก่อนเกิดโควิดแล้ว เพราะฉะนั้นโควิดมาก็ช่วยเร่งให้มันเร็วขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ ปัจจุบันก็มีคน 60% ครับที่ทำงานจากบ้านเรียบร้อยแล้ว การที่ DTAC ตัดสินใจเช่นนี้นะครับก็ได้ประโยชน์ครับ ประโยชน์ตัวหนึ่งก็คือ เนื่องจากจะต้องต่อสัญญาเช่าพื้นที่ใหม่นะครับ ก็ปรากฏว่าพอมีนโยบายทำงานที่บ้านอย่างเต็มที่ ก็สามารถลดพื้นที่ในสำนักงานแทนที่ต้องเช่าหลายชั้นนะครับ ก็หายไปอีกหลายชั้นเหมือนกัน ลดพื้นที่ลงไปได้ 40% ครับ ลดค่าใช้จ่ายก้อนโตได้ยินข่าวว่าระดับเป็นร้อยล้านบาทต่อปีเลยนะครับ ที่ประหยัดได้จากค่าเช่าสำนักงานครับ แล้วก็สามารถปรับพื้นที่ ให้มีการทำงานแบบมีความคิดสร้างสรรค์ เพื่อเอื้อต่อการสร้างนวัตกรรมสำหรับบริษัทในธุรกิจไฮเทคได้ด้วยครับ
อาจจะส่งผลกระทบต่อสำนักงานต่างๆด้วยไหมคะ
คงเป็นข่าวดีสำหรับบริษัทต่างๆ ที่ลดค่าใช้จ่ายได้ แต่กรณีแบบนี้มีคนได้ก็อาจจะมีคนเสียนะครับ คนที่จะเสียกรณีนี้ก็คือคนที่สร้างตึกนะครับเพื่อให้เป็นอาคารสำนักงานครับ ธุรกิจให้เช่าพื้นที่ตอนนี้มีแต่ขาลงครับ ถ้าเราดูข้อมูลนะครับ เราจะพบว่าอัตราการใช้สอยพื้นที่สำนักงานในกรุงเทพนะครับได้ลดลงอย่างต่อเนื่อง ทุกวันนี้เหลือเพียง 87% ครับ แล้วปีหน้านะครับจะมีพื้นที่เปิดขึ้นมาใหม่อีก เพราะว่าการสร้างตึกเพื่อใช้สำนักงานนั้นเขาวางแผนกันมานานหลายปีแล้วก็ก่อสร้างกันอยู่ แต่ก็ปรากฏว่าในขณะที่ตึกออกมาบริษัทจำนวนหนึ่งนะครับก็จะให้คนไปทำงานที่บ้าน เพราะฉะนั้นพื้นที่เหลือก็จะเยอะขึ้น แล้วแถมเศรษฐกิจนะครับตกต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นคนก็อยากประหยัดค่าใช้จ่ายกันนะครับ มีหนำซ้ำก็ยังจะเจอกับธุรกิจ co-working space ที่ใครต่อใครหันมาเปิดกัน รวมทั้งโรงแรมซึ่งมีนักท่องเที่ยวมาน้อย ก็จะหันเอาพื้นที่โรงแรมไปทำ co-working space เพราะฉะนั้นธุรกิจให้เช่าพื้นที่นะครับ ต่อไปคงต้องแข่งกันอย่างดุเดือดมากมายเลยครับ
แล้วในภาพรวมองค์กรต่างๆในไทยเนี่ยควรจะต้องปรับตัวกันอย่างไรคะอาจารย์
ครับองค์กรใหญ่ๆนะครับดูเหมือนว่าจะปรับตัวกันได้นะครับโดยให้พนักงานทำงานจากที่บ้านมากขึ้น ซึ่งลดค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับและช่วยทำให้องค์กรมีความยืดหยุ่นมากขึ้นทำงานไม่สะดุดแม้เกิดเหตุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นม็อบมาล้อมหรือเกิดเหตุไฟไหม้เกิดเหตุแผ่นดินไหวภัยธรรมชาติต่างๆนะครับ ลดต้นทุนเกื้อหนุนประสิทธิภาพครับแล้วยังสามารถปรับพื้นที่ออฟฟิศให้หนุนการสร้างผลิตภาพสร้างนวัตกรรมเกิดขึ้นได้ครับแต่ว่าแน่นอนครับพอเกิดบริษัทใหญ่ปรับกันสักพักหนึ่งบริษัทเล็กนะครับก็จะปรับตามและเมื่อถ้าเกิดมีการปรับกันทั้งหมดครับคนจะย้ายไปชานเมืองมากขึ้นหรือเปล่าผังเมืองจะต้องเปลี่ยนไปหรือเปล่าการเดินทางต้องเปลี่ยนไปหรือไม่ เหล่านี้ครับคือโจทย์ที่ทุกฝ่ายนะครับคงต้องช่วยกันคิดว่าจะรองรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ที่ยากจะหลีกเลี่ยงนี้ได้อย่างไรกันครับ
น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่มากนะคะ และน่าจะส่งผลต่อนโยบายการวางแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาในระยะยาวด้วยนะคะ
ถูกต้องครับการวางผังเมืองการให้บริการน้ำไฟโทรศัพท์โทรคมนาคมต่างๆก็คงจะต้องทบทวนตามโครงสร้างเมืองและการใช้ชีวิตของคนที่เปลี่ยนไปด้วยครับ
เอาละค่ะก็คงจะต้องดูว่าแล้วในเมืองไทยองค์กรต่างๆ เตรียมที่จะต้องรับมือกันอย่างไรนะคะ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และองค์กรระดับย่อยๆด้วย วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ